สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลและทุกๆท่านที่ต้องการแสวงหาผลกำไรจากการดูฟุตบอลในทุกๆวันครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีที่ลงหรือต้องการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆมีเฮง Channel ขอแนะนำผู้สนับสนุนของเรา MM88 Arena ที่เดียวจบครบทุกความต้องการกิจกรรมแน่นโปรโมชั่นเพียบและในช่วงนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียงท่านสมัครสมาชิกกับ MM88 Arena ในวันนี้รับทันที100 บาทพร้อมกับเข้ากลุ่ม VIP รับทีเด็ดที่สร้างผลกำไรให้กับท่านทุกๆวันแน่นอนครับ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 31 ธันวาคม 2564 เป็นการพบกันระหว่างทีมบาเลนเซียเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเอสปันยอนในการแข่งขันฟุตบอลลาลิก้าสเปนประจำฤดูกาล 2021-2022 โดยคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลา 22:15 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ เจ้าบ้านบาเลนเซียลงแข่ง 18 นัดชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 4 เก็บได้ทั้งหมด 28 แต้มฟอร์มในช่วงนี้กำลังดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนัดที่ผ่านมาออกไปเยือนทีมเลบันเต้เบียดเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 4-3 ทำให้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 ในขณะนี้ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 4 เสมอไป 1 ครั้งด้วยกันครับ ส่วนทางทีมเยือนเอสปันยอนลงแข่งทั้งหมด 18 นัดชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 7 เก็บได้ทั้งหมด 23 แต้มฟอร์มในช่วงนี้ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนัดที่ผ่านมาออกไปเยือนทีมเซลตาบิโก้แพ้กลับมาด้วยสกอร์ 1-3 ทำให้หล่นไปอยู่อันดับที่ 11 ในขณะนี้ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 แพ้ไป 2 ครั้งด้วยกันครับ มาดูที่การพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับซึ่งเป็นทีมบาเลนเซียที่ทำได้ดีกว่าโดยชนะไปได้ 3 ครั้งแพ้กับทีมเอสปันยอน 1 ครั้งและทั้งคู่เสมอกันไป 1 ครั้งด้วยกันครับนัดล่าสุดที่พบกันเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2563 เป็นทีมบาเลนเซียที่เปิดบ้านเบียดชนะทีมเอสปันยอนไปด้วยสกอร์ 1-0 ครับ สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะครับราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อครึ่งควบลูกคาดว่าเกมนี้เจ้าบ้านบาเลนเซียที่ฟอร์มกำลังดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมเยือนเพื่อเก็บแต้มตุนไว้ก่อนที่จะเบรกหนีหนาวในเกมนี้ให้ได้นะครับส่วนทางทีมเยือนฟอร์มช่วงหลังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่าจะมาเน้นตั้งรับและรอสวนกลับไว้ก่อนซึ่งดูจากสถิติที่เคยพบกันและผลงานของทั้ง2ทีมนะครับดูแล้วเจ้าบ้านบาเลนเซียน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะเก็บ3แต้มในบ้านไปได้ครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับเรามีกิจกรรมพิเศษจากทาง MM88 Arena มาให้ร่วมสนุกกันครับมาลุ้นกันว่าคู่นี้จะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่แอดมาทายกันได้เลยนะครับที่ LINE @heng88 ทายถูกรับทันทีสูงสุดถึง 1,000 บาทลองแอดมาร่วมสนุกหรือสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะครับกับช่องมีเฮง Channel และติดตามอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเรา www.88upscore.com รู้ทุกเรื่องครบเครื่องเรื่องฟุตบอลครับ